แกแม่นเด้เจดาว
มา สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่น้ำขิงนะครับผม วันนี้ก็เดินทางมาสรุปแนวทางแล้วก็ตามเป็นโค้งสุดท้ายเนาะนะครับเพราะว่าลมแรงแรงเนาะวันนี้เนาะ
ใช่ อากาศดีกำลังเข้าช่วงหน้าหนาว
เออ ลมแรงดีขนาดเลยนะครับ ก็คือจะมาสรุปแนวทางโค้งสุดท้ายให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องเพราะว่าเห็นคอมเมนต์กันมาหลายคนอยู่ด้วย บอกว่ารอเลขแม่น้ำขิงด้วยโค้งสุดท้ายว่ะโค้งสุดท้ายแม่น้ำขิงมีเพิ่มหรือเปล่าก็เลยอยากรู้
ค่ะ ก็ไม่มีเพิ่มค่ะตัวเดียวเลยก็เหมือนเดิม
เพราะว่าเรามาจับ3ตัวให้แล้วเมื่อวานไอ้รอบก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้จะมาย้ำให้กับท่านผู้ชมนะครับหลังๆมานี้มีคนขอ6ตัวมาบ้างไหมครับ
ยังค่ะยังไม่ได้ทำหกตัวยังไม่ได้ขอใช่ค่ะแต่ถ้าอยากได้ก็จะเขียนให้เหมือนกัน
อืมครับ
ใช่ค่ะแต่ถ้าซื้อหาซื้อตอนนี้ก็คงไม่ทันพรุ่งนี้เลขก็ออก
เนาะ เออ6ตัวไม่จำเป็นแล้วล่ะเนาะ
ใช่ค่ะไม่จำเป็นแล้ว
เอา 3ตัวแขนๆไปเลยวันนี้
แมนค่ะ
นะครับ6 ตัวคงไม่จำเป็นแล้วล่ะ นะครับเราเน้น3ตัวดีกว่านะครับ
ใช่
เพราะว่าแนวทางแม่น้ำขิงส่วนใหญ่คนเขารอ3ตัวกันเยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะ
เห็นว่าตั้งแต่แม่น้ำขิงปล่อยสูตรตัวนี้มานี่คนมาเรียนประมาณกี่คนได้แล้วคนที่มาเรียนสูตรด้วย
ในกลุ่มมันก็ค่อนข้างน่าจะเยอะอยู่นะคะหลักร้อยน่าจะประมาณหลักร้อย
ออนไลน์ก็มี
ค่ะแล้วก็มาเรียนส่วนตัวก็มี
มาเรียนส่วนตัวก็มี
ใช่ ใช่ค่ะ
อื
ก็ประมาณ
มครับ ครับครับผม
หลักร้อย
ครับหลักร้อยเพราะหลักๆนี่จะแบบเรียนทางออนไลน์แบบเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะส่วนมากจะเป็นทางออนไลน์คนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเรียนใช่
ครับ อืมครับครับผม
ส่วนคนมาเรียนส่วนตัวก็มีค่ะประปรายก็จะมีบ้าง
ครับ ครับครับผม เนาะก็คือวันนี้จะมาสรุปแนวทางให้เลยเป็นโค้งสุดท้ายเพราะว่าอีกไม่กี่วันพรุ่งนี้เลขก็จะออกแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมครับแม่น้ำขิงได้ไปเก็งแนวทางเพิ่มไหมครับสำหรับเลข3ตัวที่ปล่อยมา
ก็ยังยืนยันตัวเดิมค่ะก็คุยกับครูเป็นตลอดเรื่องเกี่ยวกับสามตัวสองตัว ก็คือเก่งแล้ว
ครับ
ค่ะก็ยังยืนยันว่าเขาตัวเดิมใช่ค่ะก็เป็นตัวเดิม
ครับครับผมขออนุญาตถามนะครับคุณพ่อที่ท่านแบบลงทุนเยอะๆงวดนี้ท่านมีการเคลื่อนไหวยังไงบ้างแกได้พูดอะไรไหม
มาแกก็ยังตามอยู่ตามตัวเด่นรอบนี้แกตามตัวเด่นก็คือหก
ครับ อืม
ใช่ค่ะแต่แกเอาไปแล้วตามตัวเด่น
ครับ ท่านได้บอกไหมว่างวดนี้ตัวไหนที่ท่านเล่นเยอะๆท่านได้บอกมาไหมครับ
ก็มีหก
ถ้า3ตัวเป็นตัวไหนครับ
ถ้าสามตัวอันนี้หนูก็ไม่ทราบว่าแกจะเอาตัวไหนแต่ว่าแกไม่ได้ส่งโพยให้ดูแต่ว่าแกรอบนี้แกมั่นใจหก
อ๋อแกไม่ได้บอกว่าแกซื้อเยอะเท่าไหร่
ใช่ ใช่ค่ะก็คือแกก็บอกว่าเออรอบนี้จะ เอาหกนะก็คือชอบหกเหมือนกันแล้วก็อยู่ในสูตรก็มีเหมือนกัน จับมาหาตัวอะไรก็คือมีหกก็เลยเอาหก
อ๋อ ครับ ครับ
ใช่
แต่ท่านก็ไม่ได้บอกด้วยว่าลงทุนไปเยอะมากน้อยแค่ไหน
ใช่ค่ะยังไม่ได้บอกว่าลงทุนเยอะหรือน้อยอย่างเงี้ยแล้วถ้าท่านถูกก็น่าจะส่งโพยให้ดูอะค่ะ
อื
ใช่แต่เราจะมาแชร์
มครับครับผม
ให้ทุกคนได้เห็นว่า
เออแล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าท่านถูกมากน้อยแค่ไหนเนาะ
เขาเล่นจริง ใช่ค่ะใช่แต่ก็เน้นย้ำทุกรอบว่าเป็นแค่แนวทางนะคะ
อา ครับผม อืม
แค่แนวทาง
นี่ย้ำว่าเป็นแนวทางนะครับแนวทางบางทีมันก็หลุดบางทีมันก็ถูกเป็นธรรมดาเนาะ
ใช่ค่ะเป็นแนว ใช่ค่ะ
อืมนะครับ แล้วก็ ท้ายคลิปนี่จะมี ของดีมาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟัง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้กำลังจะจัดงานอะไรครับที่อาสมโรคยา
ก็คือจะมีการจัดงานพิธีไหว้ครูแล้วก็มีการรับนะคะรับเป็นรับบัณฑิต ของ เจ้าสาขาประหารศีรษะ ก็คืออันนี้จะเป็นผลงานนะคะเป็นผลงาน
เป็นผลงานอ๋อ
ของแม่น้ำขิงใช่ค่ะ
วันนี้ก็คือเป็นการเรียนใช่ไหมครับ
ผลงาน ใช่ค่ะก็จะมีการไหว้ครูใหญ่แล้วก็มีการจุดเทียนคำด้วยในวันนั้นวันที่21
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
จุดเทียนคำวันที่21ที่จะถึงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ21พฤศจิกายนจะถึงนี้ใครที่สนใจลงทะเบียนก็สามารถลงทะเบียนได้
ตอนนี้ลงทะเบียนได้ใช่ไหมครับ
ได้เลยค่ะรีบลงนะคะเพราะว่าเทียนเราจะมีจำกัดนะคะก็คือเรามีจำกัดเทียน ต้องรีบรีบลงถ้าลงช้าก็คืออาจจะไม่ทันเพราะว่าเทียนจะเต็ม
อืม โอ้ ครับครับผม อืมแล้วคุณพ่อที่ว่าเคยถูกกับแม่น้ำขิงเยอะๆเนี่ยท่านจุดเทียนคำบ่อยไหมครับ
จุดค่ะช่วงเพิ่งแกเพิ่งมาจุดเองไงยังไม่ได้จุดตั้งแต่ต้นแต่แกเพิ่งมาจุดแล้วแกก็เหมือนจะได้โชคได้ลาภมาเรื่อยๆแล้วก็ติดตามช่องพี่นิวด้วยอย่างเงี้ยค่ะใช่
โอ้
ก็จุดเสริมบ้างไม่เสริมบ้างแต่รอบนี้ท่านยังไม่ได้จุด
อาครับ ครับ
ใช่
ท่านยังไม่ได้จองเทียนมาของรอบนี้
ใช่ค่ะแกรองวดเนี้ยถ้าเข้าแต่แกก็มา
อาครับ
แต่อาจจะมาถึงที่ก็ได้
ครับครับผมเพราะว่าท่านถูกเยอะๆนี่คิดว่าท่านจะต้องเดินทางมาที่อาสมอย่างแน่นอนเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
อืมครับเพราะว่าดูจากคำพูดที่แม่น้ำขิงเล่าให้ฟังแล้วท่านแบบเป็น ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเลยที่งบเยอะลงทุนเยอะมาก
ใช่ ใช่ แก เหลือๆดีกว่าเขาเหลือเนาะ
เออถูกเยอะ
ใช่เขาถูกเยอะเขาเหลือ
ครับ
ก็มีการนำมาลงทุน เสี่ยงโชคเรื่อย
อืม ครับก็คือว่าถูกงวดหนึ่งนี่ยังเป็นทุนเป็นงบได้อีกซื้อได้อีกหลายๆงวด
ๆใช่ใช่ใช่
เออครับ
ก็ถือว่าคุ้มถ้าถูกมาก็คุ้ม
ครับครับผมเอาถ้างั้นเดี๋ยวให้แม่น้ำขิงนี่สรุปตัวเลขเดี๋ยวให้เขียนตารางเนาะเอาแบบเดิมเลยนะครับ
ได้ค่ะ
อ่ะ
เขียนตัวเลข ค่ะแม่น้ำขิงก็จะคำนวณให้เลยนะคะ
ครับ
ก็ยังจะยืนยันนะคะก็คือคำเดิมตัวเดิม อันนี้ก็คือการคำนวณมาแล้ว ในกลุ่มเรียนก็เหมือนกันในกลุ่มมันก็เหมือนกัน ว่าเราจะเอาชัวร์ให้มันเหมือนกันจะไม่แยกตัวกัน เวลาออกมาสามตัวอ้าวทำไมในกลุ่มไม่ได้ทำไมอยู่ในช่องพี่นิวได้
ก็คือพยายามจะทำให้มันเหมือนกันเนาะทั้งในตารางแล้วเอ้ยทั้งในช่องแล้วก็ทั้งในช่อง YouTube ช่องหลักช่องรอง
เรียน ใช่
นะครับ FC จะได้ไม่สับสนเนาะ นะครับแล้วก็ตัวเลขนี่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่เน้นย้ำทุกรอบว่าเป็นแนวทางแล้วก็ถ้าไม่ชอบตัวที่แม่น้ำขิงจับให้นะคะก็
ครับผม
สามารถจับเองได้ในตามตารางเลยนะคะ แต่วงตัวชอบชอบให้อันนี้ก็คือสามตัวเนี่ยก็คือเรากับครูเบนนะคะก็คือได้การแบบว่า คำนวณแล้วก็เก่งแบบเก่งใส่ทั้งสูตรของครูเบนแล้วก็สูตรของแม่น้ำขิงด้วยก็คือที่ได้ออกมาสามตัว
โอ้ ก็คือผ่านการพิจารณาของครูเบนแล้วก็ของแม่น้ำขิงมาแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
ครูเบนแกก็ มีเกี่ยวกับด้านโชคลาภเหมือนกันแต่จริงๆอ่ะไม่อยากให้เยอะแต่ว่าก็กันไว้ให้อันนี้สามตัวนี้จะเป็นตัวกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ
สามตัวนี้จะเป็นตัวกัน เพราะว่าเหมือนบอกว่าให้มีเลขหามแล้วก็คือ696
อืม ครับ
มันจะเยอะไปหรือเปล่าสองสอง
อืม
แต่เราวงตัวชอบๆเลยดีกว่าเนอะ
ครับครับผม แล้วก็ปล่อยชุดเต็มไปเลยแต่ว่าเราจะวงตัวที่เรารักตัวที่เราชอบเป็นพิเศษเนาะ
ใช่ค่ะตัวที่รักตัวที่ชอบอันนี้มันก็มีตั้งห้าคู่อันนี้สี่คู่เอง
อ่า ครับ
ใช่
ถ้าเกิดว่าลมเสียงดังหน่อยก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเพราะว่าลมแรงมากเลยวันนี้
ค่ะ
ถ้าเสียงแบบเสียงลมอาจจะเข้ากล้องอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงพูดนะครับท่านผู้ชม
ใช่แล้วก็
เนี่ยก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ให้แม่น้ำขิงอ่านให้ฟังหน่อยค่ะตั้งแต่ตัวเด่นแล้วก็สองตัวสามตัว
อ่านทุกตัวเลยครับชุดเต็ม
ก็คือตัวเด่นนะคะจะเป็นนะคะ9กับ6เด้อตัวเด่นรอบนี้
อันนี้เลขวิ่ง
ตัวเด่นวิ่ง
ตัวเด็ดวิ่ง
ค่ะแล้วก็ตัวที่ชอบในใจสามตัวก็จะมี265แล้วก็856นะคะ
ครับ
ส่วนสองตัวนะคะจะเป็น95แล้วก็65จริงๆ6กับ9ก็ตัวเดียวกันนะคะ
ครับ
6กับ9ก็ตัวเดียวกัน
แล้วตัวรองล่ะครับตัวรองมีตัวไหนบ้าง
ตัวรองก็จะมีสามตัวจะมี253แล้วก็696แล้วก็963
ครับ
ส่วนสองตัวนะคะจะมี54แล้วก็48ตัวรองนะคะ อันนี้คือตัวรองที่จับไว้ให้เผื่อชอบก็สามารถ เอาไปเสี่ยงโชคได้แต่ก็เน้นย้ำทุกรอบว่าเป็นแนวทางนะคะเป็นแค่แนวทาง
ครับ
ส่วนใครที่ชอบเล่นเล่นแบบว่าวิ่งหรือว่าเด่นก็มี6กับ9กันไว้นะคะ6กับ9ก็คือตัวเดียวกัน
ครับ
ใช่ค่ะ ก็จะบอกทุกครั้งว่าอยู่ในความที่ว่าพอประมาณดีกว่าเนาะมันก็เป็นแค่แนวทางนะคะเป็นแค่แนวทางลงเป็นแนวทาง
มันก็ แนวทางตัวเลขมันมีเปอร์เซ็นต์เข้ามีเปอร์เซ็นต์หลุด
ใช่ค่ะมีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะเป็นธรรมดา
นะครับ ครับ ก็คือที่มาเล่าให้ฟังที่คุณพ่อท่านถูกเยอะๆเนี่ยก็คือว่าเลขมันอาจจะตรงใจท่านอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ท่านก็เลยซื้อเยอะ
ใช่เป็นเลขที่ชอบมันเป็นเลขบังเอิญดีกว่าเขาเรียก เลขที่ท่านชอบแล้วเราก็มีญาณสัมพันธ์กันก็เลยทำให้ท่านได้เยอะ
ครับเพราะว่าตัวหนึ่งนี่ท่านซื้อหมดหลายพันเหมือนกันเนาะ
ใช่อย่างต่ำก็พันคูณพันอยู่แล้วใช่
เอออันนี้คืออย่างต่ำ
ใช่ค่ะที่เห็นแกเล่นนะก็คือแบบอยู่หมดเยอะรอบนั้นก็หมด50,000นะ
อืม ครับ ครับ ครับ
แต่ก็บอกท่านตลอดว่าอยู่ในความพอดีดีกว่า
แต่ว่า ครับ แต่ว่าแอดมินกับอันคนทำสูตรเนี่ยก็คือแม่น้ำขิงเนี่ยแนะนำไว้ให้ซื้อไว้แต่พอฟัง
ใช่ค่ะ
นะครับ
ซื้อไว้แต่พอฟังนะคะแล้ว
พอได้ค่าป่นปลาทูเนาะ <chuckles>
ใช่แล้วก็สนับสนุนรัฐบาลด้วยนะคะหยิบจับลอตเตอรี่ด้วยนะคะ
ครับครับผม
น่าจะทันอยู่แต่ว่าเลขนี้น่าจะหมดแล้วแหละเพราะว่าไม่เห็น95ไม่เห็น
อืมครับครับผม
ใช่ค่ะ
แล้ว265 856อย่างเงี้ยกลับหัวเป็นเลข9ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะกลับเป็นเลข9ก็ได้295 259ก็ได้
อืมเออเพราะว่าในตารางมันมีทั้งเลข9แล้วก็เลข6ใช่ไหมครับ
ใช่6กับ9ตัวเดียวกัน
อืมครับครับผม
ใช่ค่ะถ้ากลับมันก็จะเยอะหน่อย
ครับ ครับ
ก็เอาถ้าชอบตัวเด่นๆเหมือนแม่น้ำขิงก็เอาตามแม่น้ำขิงก็ได้แล้วก็ไปกลับเอาไม่ต้องเอาทุกตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่
อืม
อันนี้ก็ไว้เป็นแนวทางนะคะ
ครับครับผม
พรุ่งนี้ก็รอลุ้นเผื่อมันจะออก
อืม
265 ก็เป็นได้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับครับให้แม่น้ำขิงย้ำตัวเน้นให้หน่อยได้ไหมครับตัวที่ชอบที่สุดเลย
ก็3ตัวนะคะจะมี265แล้วก็856นะคะส่วน2ตัวจะมี95แล้วก็65นะคะ
อืมครับครับผม
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะโอ้ไม่ทันเนาะวันที่21เดี๋ยววันที่21เดี๋ยวแม่น้ำขิงก็จะจุด ธูปเลขให้
ครับ
ไปเสี่ยงต่อของวันที่1
ของงวดหน้าวันที่1 อ๋อ
ใช่ของวันหน้าวันที่1นะคะ
ครับ
ใช่แล้วก็
ก็คือวันที่21เดือนนี้จะมีการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำพิธีจุดเทียนคำ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็จะมีการจุดเทียนคำแล้วก็มีการ วิธีไหว้ครูใหญ่
ครับ
คน คิดว่าค่อนข้างคนน่าจะเยอะช่วงนั้นน่าจะประมาณ
โอ้
หลักร้อยคน
ครับ
ใช่ค่ะมาร่วมพิธีเพราะว่าตอนนี้เราก็กำลังจัดเตรียมสถานที่แล้วแม่น้ำขิงก็กำลังทำซุ้มนะคะทำซุ้มที่
อืม
ต้อนรับคณะที่เข้ามาไหว้ครูวันที่21ด้วยกำลังเตรียมงาน ใช่ค่ะแล้วก็ คนที่สนใจที่ว่าจะมาร่วมพิธีในวันที่ 21 เนาะก็คือสามารถมาร่วมได้นะคะจะฝากชื่อลงเทียนนะคะเสริมโชคเสริมลาภนะคะ พิธีจุดเทียนคำเนี่ยก็คือสำหรับคนที่อยากเสริมโชคเสริมลาภเสริมบารมีให้กับตัวเองหรือว่าอยากทำอะไรให้สำเร็จในชีวิตนะคะก็คือสามารถร่วมจุดเทียนได้นะคะส่วนปัจจัยทั้งหมดที่เราได้มาเนี่ยก็คือ เราก็จะเอานำมาปรับปรุงที่อาสมหรือว่ามาพัฒนาอาสมนะคะ ก็เหมือนได้การทำบุญเป็นในตัวดีกว่าเนาะ
ครับผม
ใช่ค่ะเงินนี้ไม่ได้ไปไหนนะคะก็มาสร้างประโยชน์ใน ที่อาสมใช่ค่ะ
ครับ เห็นว่าคนที่เขามาจุดเนี่ยวันนั้นเขาถูกกันทั้งหมู่บ้านเลย
ใช่ค่ะถูกกันครึ่งหมู่บ้านเลยเพราะว่าคนที่ว่าวันนั้นก็คือเราจะมีการแจกข้าวสารเนาะ
อ๋อ ครับ
รอบนั้นแล้วเราก็เลยเชิญ คนที่ว่า ไม่ค่อนข้างที่เราจะคัดสรรเนาะก็คือคนที่ไม่พอกินอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราจะให้เขามารับข้าวสารแล้ววันนั้นเขาก็ได้ตัวเลขไปคนที่จุ
อืม
ดธูปก็เป็นแม่น้ำขิงที่เป็นคนจุดนะคะจุดต่อหน้าพราหมณ์700
อ้อครับ
ล้านนะคะวันนั้นมันได้ทั้ง
ครับ 61แล้วก็69
ใช่ค่ะ
ถูกบนล่างเลยว่างั้น
ถูกบนล่างเลยถ้าคนซื้อไปก็คือถูกทั้งบนแล้วก็ถูกทั้งล่างนะคะ
อ่า อ่าครับ
ใช่ค่ะ วันนั้นก็คนก็เลยถูกกันเยอะเพราะว่าเข้ามารับข้าวสารด้วยวันนั้นเรามีการแจกข้าวสาร
ครับ มานอกจากจะได้ข้าวสารแล้วยังได้โชคเลขโชคลาภไปอีก
ได้ ใช่ค่ะได้คูณสองเลยสองต่อเลยใช่ค่ะ
อืมครับ ก็คือถ้าเกิดใครอยากเดินทางมาก็จับ GPS มาได้เลยอาสมโลคยามอำเภอพลชัยจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็คนที่อยากลงทะเบียนเทียนก็คือสามารถลงได้เลยนะตั้งแต่วันนี้นะคะเพราะว่าถ้าถึงใกล้วันแล้วประมาณวันที่19หรือ20เราจะไม่ได้จะไม่ค่อยจะได้รับแล้วก็คือเพราะว่า
อืมครับ
เราก็จะเตรียมงานแล้วก็จะยุ่งมากใช่ค่ะแล้วลำดับเทียนเราก็จะเริ่มไล่ไล่ไล่ลำดับเทียนแล้วก็เลย
ครับผม อืม
อยากให้เริ่มมาจองเทียนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะเพราะว่า
ครับผม
เดี๋ยวเทียนเต็มถ้าเต็มแล้วก็เต็มเลยไม่ได้เสริมแล้วนะคะรอบนี้รอบ ส่งท้ายก็คือรอบสุดท้ายของปีนี้แล้ว
ครับผมเต็มแล้วเต็มเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับก็คือจะงานนี้จะจัดวันที่21เดือนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ21เดือนนี้
อ๋อครับแล้วเดือนนี้นี่มีใครมาครับมีพัน700 ล้านมาไหมหรือว่ามีใครมาร่วมงานบ้าง
อันนี้ยังให้คำชัวร์ยังไม่ได้อะค่ะก็เดี๋ยวยังไงจะให้ครูเบนกับพี่เอด้าบอกรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะคะในพิธีเพราะว่าน่าจะมีคนสำคัญมาค่อนข้างเยอะอยู่
อืม อ๋อ
ใช่ก็จะมีคนที่แบบเขาปังหรือว่าเขาให้เกี่ยวกับด้านโชคลาภอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างมาแล้วก็ไม่แน่อาจจะเป็นพี่คนรำที่ว่าจับได้สามตัวตรงอาจท่านอาจจะมารำในวันนั้นอีก
ครับ อ๋อพี่ธิดาพญายมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ท่านมาลำแล้วจับได้เลขสามตัวเลยงวดนั้น
ใช่ก็คือจับล้วงไหครั้งแรกก็ได้สามตัวเลย696
เออ ครับ 696ถูกสามตัวเลย
ใช่ค่ะเป็นบุญมากแล้วก็เบอร์เสื้อก็696เหมือนกัน
เออ ครับ อ้าวครับ
แม่นแม่น
โอ้เห็นว่าเขาถูกกันเยอะเลยใช่ไหมครับเนาะ
ถูกกันเยอะรอบนั้นเขาถูกกันเยอะมากใช่ค่ะ
อืม
ก็เลยเดี๋ยวรอให้ครูเบนมาบอกดีกว่าว่าพอถึงใกล้วันนั้นจะมีใครมาบ้างเนาะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะเราจะได้รอติดตามรอชมเนาะว่าใครมาบ้างคนปังๆเขาน่าจะมาเยอะเหมือนกันพอสมควร
ครับ อืมครับผม
มา
ครับ
ร่วมพิธีในวันที่21นะคะ
ครับ
ค่ะ
งวดนี้แม่น้ำขิงเลขในตารางมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ชอบไหมชอบเหมือนงวดก่อนๆไหมครับมีความมั่นใจไหม
ก็ชอบชอบค่ะชอบรอบนี้ก็ชอบตัวที่เคยให้เลยสามตัวคือ856กลัวมันมาอีกรอบหนึ่งอาจจะเป็นจุดเกิดให้อีกรอบหนึ่งก็ได้856ใช่
ครับ อืมครับครับผมเราก็ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับผม
ใช่ค่ะไว้ให้เป็นแนวทางดีกว่าเนาะ
ครับครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขสรุปโค้งสุดท้ายกันนะครับยังไงก็ขอขอบคุณแม่น้ำขิงมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ะ
ะ
นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับอันนี้เป็นแนวทางของแม่น้ำขิงโค้งสุดท้ายนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ